ถูกจำหน่ายตาย แต่รอดตายหวุดหวิด ทหารพรานจู่โจมจากค่ายปักธงชัยหลายกองร้อยรวมทั้งฐานยิงสนับสนุน ได้เข้าโจมตีฐานที่มั่นของข้าศึกบนเนิน1428ตอนนั้นทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัย ก็ได้ร่วมเข้าตีด้วย แต่เนื่องจากว่าภูเขาที่สูงชันขนาด75องศา ข้าศึกอยู่บนเนินสูง ขณะที่ปีนเขาขึ้นไปยังไม่ถึงดี ก็ถูกข้าศึกได้ถล่มโจมตีด้วยอาวุธนานาชนิด ทั้งปืนคอ ทั้งจรวด RPG ทั้งปืน N79 ทั้งปืนปรส รวมทั้งระเบิดขว้างที่เขาขว้างลงมาเป็นหลายๆร้อยลูกเสียงระเบิดสนั่นหวั่นไหวกึ้มก้ำกึ้มก้ำเต็มไปหมด ทหารพรานหลายคนก็ได้รับบาดเจ็บ ทหารพราน ของเราพยายามบุกโจมตีอย่างหนักหน่วงรุนแรงแต่เนื่องจากชัยภูมิที่เสียเปรียบ ไม่อาจที่จะรุกคืบไปได้แถมยังมีคนเจ็บเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆหัวหน้าชุดโจมตีของเรา เห็นท่าไม่ดีถ้าขืนบุกต่อไปอาจจะทำให้เกิดการสูญเสียอย่างใหญ่หลวงก็ได้ จึงมีคำสั่งให้ทุกคน ถอนตัวไปยังจุดนัดพบ ก่อนที่เราจะเข้ามาเราก็ได้ ตั้งจุดนัดพบไว้แล้วทุกคนจะต้องไปที่จุดนัดพบตรงนั้น เพื่อเช็คกำลังและก็หาทางเข้าตีใหม่นั่นเองเพราะว่าวันนี้ บุกต่อไม่ได้แล้วนั่นเอง ชุดผสม ของทหารพรานทั้งหมด ก็ได้ถอนตัวลงไปจากเนิน1428พยายามวิ่งลงเขาไปอย่างรวดเร็ว หนีหากระสุนที่ข้าศึกยิงตามมา ทหารพรานหลายคนทั้งล้มลุกคลุกคลานทั้งกลิ้งลงเขาปานลูกบอล ทหารพรานแอวกับทหารพรานสมบูรณ์ จากกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่911ก็ได้วิ่งไปด้วยกัน ทั้งสองคนนี้ทั้งล้มทั้งกลิ้งลงเขามาทำให้ร่างกายทำให้แขนขานี่ถลอกปอกเปิก แต่ เขาก็สามารถรอดชีวิตรอดจากหากระสุน ที่ข้าศึกยิงตามมาได้ เส้นทางที่จะกลับไปยังจุดนัดพบปรากฏว่า มีหากระสุนปืนใหญ่แล้วก็ปืนคอแล้วก็จรวด RPG แล้วรวมทั้งปืนปรสของข้าศึกยิงลงสกัดเส้นทางที่จะถอนตัวกลับไปอย่างหนักหน่วงรุนแรงหนาแน่นมากเสียงระเบิดบุ้มบั่มบุ้มบั่มบุ้มบั่มตลอดเวลาเลย ทั้งสองคนไม่อาจที่จะบินไม่อาจที่จะวิ่งไปทางเส้นทางนั้นได้ จึงได้วิ่งฉีกไปทางทิศด้านตะวันตก ซึ่ง ด้านนั้นมันไม่มีหาลูกปืนใหญ่ลง แต่เขาก็ไม่รู้ว่าเส้นทางที่เขากำลังวิ่งไปนั้น มันคนละทิศคนละทางกับเส้นทางที่เราจะถอนตัวไป ยังจุดนัดพบ ตรงนั้นมันคือ รอยต่อของประเทศไทยและผืนแผ่นดิน ประเทศลาวนั่นเอง วิ่งไปนานมากจนสามารถ ถลำลึกเข้าไปในแผ่นดินของข้าศึกโดยไม่รู้ตัว เขาปลอดภัยเพราะว่าด้านนั้นไม่มีหากระสุนปืนใหญ่ลง วิ่งไปนานจนตะวันจะตกดิน ความมืดดำของราตรีกาลกำลังจะปิดม่านลงมา แต่ทหารพรานทั้งสองคนก็ยัง หาจุดนัดพบไม่เจอเพราะว่าเขาวิ่งไปผิดทางนั่นเอง วิ่งไปคนละทิศคนละทาง ทิศตรงข้ามกับ จุดนัดพบของเรานั่นเอง เขาวิ่งฝ่าหาลูกกระสุนปืนมาได้ และก็ วิ่งมาไกลจนเขาเหนื่อยแทบใจจะขาด ข้าวก็ไม่ได้กินน้ำที่ติดตัวมาก็หมด ชีวิตของนักรบมันทั้งแสนลำบากและมีอันตรายเหลือเกิน ขณะที่ทหารพรานสมบูรณ์กับทหารพรานแอว แห่งบ้านหนองไม้งาม หลงทางอยู่นั้นเขาก็ตกใจอย่างมากเลยครับเมื่อได้ยินเสียงมีคนวิ่งตามเขามาอีกคนหนึ่งแต่ไม่รู้ว่ามีกี่คนหรอกแต่เสียงวิ่งมาตึ๊บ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 บุกป่าฝ่าดงมา ทั้งสองคนใจคอไม่ดีแล้วตอนนั้นกลัวว่าจะเป็นทหารลาวที่ติดตามมาฆ่าเขา และก็ยิ่ง ตกใจมากยิ่งขึ้น เมื่อ เขาคิดว่าถ้าหากเกิดการปะทะกันเกิดขึ้น เขาเพียงสองคนก็คงจะสู้กับทหาร ข้าศึกที่ตามมาไม่ได้คาดว่าข้าศึกก็คงจะมีจำนวนมากกว่าอย่างแน่นอน ไอ้บุญไอ้บุญ มึงหมอบลงเร็วๆหมอบลงเร็วๆ มึงได้ยินเสียงไหมน่ะคนกำลังวิ่งตามมาน่ะ กูว่ามันต้องเป็นทหารลาวอย่างแน่นอนเลยวะ มึงอย่าเพิ่งยิงนะ บุญมึงอย่าเพิ่งยิงนะ หมอบลงแล้วก็เตรียมตัวให้ดี ถ้าไม่จำเป็นเราอย่าไปยิงมัน เพราะว่า ถ้าเกิดยิงปะทะกันขึ้นมาเราอาจจะไม่รอดก็ได้เพราะว่ามันต้องมาหลายคนอย่างแน่นอน แต่ถ้าเราหมอบอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆมันอาจจะไม่เห็นเราเราอาจจะรอดปลอดภัยกลับไปที่ฐานของเราได้ เสียงทหารพรานแอลบอกทหารพรานน้องใหม่คือทหารพรานบูนนั่นเองนะครับ ทหารพรานบูนก็ผงกหัวงึกๆ เป็นการรับทราบนั่นเอง ตอนนั้นทหารพรานจู่โจม ทั้งสองคนนั้นนะครับ ก็หมอบนิ่งอยู่กับดินห่างจาก เส้นทางที่วิ่งมานั้นน่ะ ประมาณ10 เมตรด้วยกัน เสียงคนนั้นวิ่งบุกป่าฝ่าดงมาใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาเข้ามาทั้งสองคนนี้ตอนนั้นจิตใจระทึกมาก ปลดเซฟแล้วหมอบนิ่ง ปืนหันชี้ไปทางเส้นทาง กะว่า ถ้าหากว่าจวนตัวจริงๆจำเป็นที่จะต้องฆ่าก็ต้องฆ่านั่นเอง แต่แล้ว พอคนที่วิ่ง ตามทางมา ดันวิ่งมาหยุดอยู่ตรงหน้าของทั้งสองคน ทหารพรานแอลกับทหารพราน สมบูรณ์ รู้สึกว่า ตื่นเต้นมากเพราะว่าไอ้คนคนนั้นน่ะมันวิ่งมาถึงตรงหน้าห่างประมาณ10 เมตรตรงเส้นทางนั่นน่ะแล้วมันก็หยุดแล้วก็หอบแฮกแฮกแฮกอยู่ตรงนั้นนั่นเอง ไอ้ห่าเอ้ยมึงจะเลยไปก็ไม่เลยไปนะครับ ตอนนั้นน่ะทหารพรานของเราทั้งสองคนนี่จิตใจนี่เรียกว่าเต้นระทึกเลย แต่ทั้งสองคนก็จับปืนแน่นเตรียมที่จะต่อสู้หากว่าไม่มีทางหลีกเลี่ยง ทันใดนั้น ก็ได้ยินเสียงคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าหอบแฮกๆแล้วพูดขึ้นว่า โอ้ยเหนื่อยชิบหายเลยไอ้เหี้ยเอ้ยกูเสือกหลงมาคนเดียวเวรจริงๆ ทหารพรานแอว ได้ยินเสียงคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าพูดเป็นภาษาไทยซึ่งเป็นภาษาไทยที่ชัดเจน ทำให้เขาใจชื้นขึ้นมาและก็จำเสียงมันได้ว่านี่มันเสียงไอ้อ้วนฐานยิงนี่หว่า ทหารพรานแอวบอกกับตัวเองว่า มันต้องเป็นทหารไทยมันต้องเป็นทหารพรานจากฐานยิงแน่เพราะว่าจำอภิกีได้ไอ้อ้วนมันถืออภิกีนะครับ เขาก็แน่ใจว่ามันไม่ใช่ทหารลาวอย่างแน่นอน ทหารพรานแอวรีบ ตะโกนเรียก เข้าไปที่คนที่ยืนอยู่ตรงหน้านั้นทันที อ้วนอ้วนอ้วนใช่ไหมนะไอ้นี่เราแอล911นะ911จอมอัศวิน ตอนแรกเสียงของไอ้แอลทำให้ทหารพรานอ้วนนี่ตกใจเหมือนกันนะครับคิดว่าเป็นฝ่ายทหารลาวเขาก็ตกใจเหมือนกันตอนนั้นสะดุ้งเลย แต่พอรู้ว่าเสียงที่เรียกเขาเป็นทหารพรานจากกองร้อย911จอมอัศวินจากค่ายปักธงชัยนั่นเอง เขาก็ดีใจอย่างมากเลยครับ เขาก็พูดกันว่าโอ้ยเพื่อนเอ้ย กูดีใจเว้ยกูมาเจอมึงกูคิดว่ากูหลงมาคนเดียว กูไม่ตายเว้ยเพื่อนกูไม่ตายแล้ว กูเหมือนตายทั้งเป็นแล้วจริงๆลูกยาวแม่งมันลงมาตอนเข้าตีหนึ่งอย่างหนักหน่วงเลยกูถอยตัวกูวิ่งกลับไปทางเก่าไม่ได้เนี่ยกูต้องหนีมาทางเนี้ย โชคดีที่กูมาเจอมึง นี่แหละครับนักรบของเราวันนั้นที่เกิดขึ้น เมื่อทหารพรานคนนั้นได้เจอกับเพื่อนก็ทำให้เขามีความชื่นใจอดเรียกว่าอบอุ่นอุ่นใจขึ้นมาอย่างมากเลย นะครับเพราะว่ามันจะเข้าทำนองที่ว่า ตำราไทยเขาบอกว่า1คนหัวหาย2คนเพื่อนตาย3คนสบาย แบบนี้ก็สบายสิครับ3คนแต่จะสบายจริงหรือไม่เราไปติดตามกันดูกันต่อไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับทั้ง3นาย3สหายเดียนตาย ก็เดินไปตามสันเขาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เขาก็ฟังเสียงปืนของฝ่ายไทยและฝ่ายลาวที่ยิงตอบโต้กันอยู่ตลอดเวลา เสียงปืนแหวกอากาศดังตึมตึมแล้วก็ดังวืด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  แล้วก็ลงบึ้มนะครับมันเป็นการยิงดวลกันระหว่างทหารปืนใหญ่จากประเทศไทยและก็จากประเทศลาว เสียงปืนยิงตลอดเวลา แต่พวกเขาก็เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆต้องออกไปให้เรื่อยต้องคิดว่ายังไงเราต้องกลับไปยังประเทศไทยให้ได้ แต่จากการเดินไปสังเกตว่าทำไมเสียงปืนที่เขายิงต่อสู้กัน มันห่างออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสหายทั้งสามเดินไปตามเสียงปืนใหญ่ที่คิดว่าเป็นเสียงปืนใหญ่ของไทยนะครับเพราะว่า มันไม่มีแผนที่ไม่มีเข็มทิศหลงมาไม่รู้ทิศไหนเป็นทิศไหนแล้วอาศัยว่า สังเกตว่าเสียงไหนเป็นเสียงปืนไทยเสียงไหนเป็นเสียงปืนใหญ่เพราะว่าเสียงปืนไทยจะเป็นเสียงปืนขนาด155 มิลลิเมตรและ105 มิลลิเมตร ส่วน ข้าศึกหรือว่าฝ่ายทหารเวียดนามเนี่ย เขาจะยิงปืนใหญ่305ปืนชนิดที่ว่า130 มิลลิเมตร เสียงปืนมันจะดังต่างกันเราก็จำเอาแล้วก็ พยายาม เปรียบเทียบแล้วก็จะได้ตามเสียงปืนนั้นกลับไป เขาก็เดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จนตะวันตกดิน มืดค่ำแล้วก็ยังเดินต่อไป เดินต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆหลายทุ่ม3 ทุ่มประมาณโดยประมาณ3 ทุ่มแล้ว แต่ก็ไม่สามารถที่จะกลับมาสู่ผืนแผ่นดินไทยได้ เหนื่อยก็เหนื่อยคอในห้องเป็นแห้งเป็นผงเลยข้าวก็หิวน้ำก็หิวน้ำก็ไม่มี จึงเพื่อนคนหนึ่งจึงพูดขึ้นว่า หยุดก่อนเถอะเพื่อนเหนื่อยมากเลยกูเดินต่อไม่ไหวแล้ววะ เสียงทหารพรานแอลนั่นเอง ไอ้บูลน้องรัก มึงเอามีดจากพี่นี่ไปตัดต้นกล้วยมานะเนี่ย แล้วก็เอาไส้กล้วยมาแล้วก็เอากาบกล้วยมาด้วย เดี๋ยวเราจะกินไส้กล้วยนี่แทนข้าวแล้วก็ ดูดน้ำจาก เปลือกกล้วยเนี่ย แทนน้ำ ทหารพรานแอล ยื่นมีดให้กับทหารพรานสมบูรณ์ แล้วก็บอกให้สมบูรณ์ไปตัดต้นกล้วยป่าซึ่งขึ้นอยู่เต็มป่าเขา เนินเขานั้นจะมีป่ากล้วยมีกล้วยป่าเต็มไปนะครับ ทหารพรานบูรณ์ ซึ่งเป็นทหารพรานรุ่นน้องก็รีบทำตามทันทีเลย ทั้งสามคนคืนนั้น ได้กินไส้กล้วย แล้วก็ได้ดูดน้ำจากกาบกล้วยประทังชีวิตเพื่อไม่ให้ตาย จากนั้น ด้วยความอ่อนล้าก็มีการพูดกันว่าคืนนี้เดี๋ยวเราจะนั่งเราจะนอนพักกันตรงนี้ก่อน พรุ่งนี้เช้าเราก็ออกเดินทางแต่เช้า ตอนนี้ไปไม่ไหวแล้ว เพราะฉะนั้น คืนนั้นเองนะครับ ทหารพรานเดนตายที่หลงเข้าไปในฝั่งดินประเทศลาว ไม่ว่าจะเป็นทหารพรานแอวทหารพรานบูนและก็ทหารพรานอ้วนจากฐานยิง ก็ได้นอนบนภูสอยดาวชายแดนลาวซึ่งเป็นภูเขาที่สูง คืนนั้นอากาศมันเย็นมากหนาวจริงๆเขาที่สูงลมก็พัดแรงยิ่งดึกสายลมก็ยิ่งพัดอู้อู้เสียงลมพัดใบไผ่พัดยอดไม้ดังน่ากลัวมาก แต่แม้ว่าจะเหน็ดเหนื่อยแค่ไหน ทุกคนก็ไม่อาจจะหลับตาไม่อาจที่จะข่มตาให้หลับลงได้ ในขณะเดียวกันก็ได้ยินเสียงปืนใหญ่ทั้งสองฝ่าย ยังยิงตอบโต้กันอยู่ตลอดเวลาแต่มันดังอยู่ห่างไกลออกไป เสียงดังตูมตูมแล้วก็ลูกแหวกอากาศดังวืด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 ไปแล้วก็ลง ระเบิดตูมตูม การยิงตอบโต้กันระหว่างทหารลาวกับทหารไทยเป็นไปทั้งคืน ทั้งสามคนพยายามจับทิศทางของปืนใหญ่ ว่า อันไหนเป็นปืนใหญ่ไทยอันไหนเป็นปืนใหญ่ลาว ให้สังเกตดูให้ดี จากนั้น ก็จะได้เดินตามเสียงปืนเพื่อกลับไปสู่ประเทศไทยนั่นเอง นอนเถอะว่าเพื่อน พรุ่งนี้เราจะได้มีแรงเดินแต่เช้า เสียงไอ้อ้วนจากฐานยิงบอกทั้งสองคน แม้ว่าจะใกล้ตี 5แล้วแต่ทหารพรานแอวจากกองร้อย911ก็ยังไม่หลับลงได้ เพราะระแวงกลัวว่าข้าศึกจะตามมา เพราะว่าตรงบริเวณที่เขา พากันพักอยู่ตรงนั้น มันคือเทือกภูสอยดาวเขตเคลื่อนไหวของผู้ก่อการร้ายหรือว่าของทหารข้าศึกนั่นเอง ก็มีหลายๆพื้นที่หลายๆจุดที่ทางทหารข้าศึกเขาวางกำลังตั้งเป็นฐานไว้ แต่คืนนั้นก็ผ่านไปด้วยดี พวกเขาโชคดีที่ข้าศึกไม่ได้มาเจอ ตี 5ก่อนถึงตี 5ประมาณตี 4คืนนั้น ก็มีเสียงเพื่อนของเราพูดขึ้นว่า ไปกันเถอะเพื่อน ดึกๆแบบนี้ปลอดภัยดีพวกมันยังไม่ตื่นมาหรอก มันยังไม่เดินเพ่นพ่านหรอกเราก็จะได้เดินไปแบบปลอดภัย ถ้าเราไปตอนสว่างเนี่ยอาจจะเจอพวกมันก็ได้ไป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 เร็วๆเร็วๆนั่นคือเสียงของทหารพรานแอวที่เขาบอกเพื่อน นักรบแค่มองตากันก็รู้ใจแล้ว ไอ้บูนแบกท่อนกล้วยไปด้วย เอาไว้กินกันหิวเอาไว้กินกันตายนั่นเอง วันแล้ววันเล่าคืนแล้วคืนเล่า แจ้งแล้วมืดมืดแล้วแจ้ง3 วัน 3 คืนผ่านไป ที่ทหารพรานแอวกับทหารพรานบูนรวมทั้งทหารพรานอ้วน จากค่ายปักธงชัยที่รอนแรมหนีมาตามป่าเขาในพื้นที่ของข้าศึก เขาก็ค่อยๆหลบหลีกออกมาจากผืนแผ่นดินไทยโดยอาศัย เขาก็พยายามหลบหลีกออกมาจากผืนแผ่นดินข้าศึกเพื่อมุ่งเข้าสู่ผืนแผ่นดินไทย โดยอาศัยเสียงปืน เป็นเสียงปืนใหญ่ของฝ่ายไทยเขาจำเสียงได้เขาก็ตามเสียงปืนนั้นออกมา แต่การเดินทางก็ไปอย่างระมัดระวัง อาจจะไปจ้าเอ๋กับข้าศึกตรงไหนก็ได้การที่เราตามเสียงปืนไปเพราะว่าเราไม่รู้ว่า ทิศทางที่เราจะไปมันอยู่ทิศไหนนะครับเพราะว่าตอนนั้นไม่มีแผนที่ไม่มีเข็มทิศต้องอาศัยความเคยชินการสังเกตว่าเสียงปืนใหญ่ที่ดังขึ้นมานั้นเป็นเสียงปืนของข้าศึกหรือว่าเป็นเสียงปืนของไทย และแล้ว ก่อนเที่ยงวันของวันที่3ที่เดินทางรอนแรมมา ทั้งอดข้าวอดน้ำ แต่ ได้ท่อนกล้วยที่แบกมาด้วยที่ไอ้บุญแบกมาด้วยนั่นแหละในการกินประทังชีวิต แล้วก็ บางครั้งก็เจอเครือไม้ตามป่าก็ตัดเครือไม้นั้นมาดูดกินน้ำ เพื่อประทังความตาย3 วันแล้ว3 วัน 3 คืนผ่านไปแล้วที่เดินขึ้นเขาเดินไปตามสันเขาเดินลงหุบแล้วก็เดินไปตามหุบแล้วก็ปีนหน้าผาขึ้นไปแล้วก็เดินไปตามสันเขา หุบแล้วหุบเล่าเนินเขาลูกแล้วลูกเล่า3 วันที่สหาย ทหารพรานทั้ง3 คน ได้รอนแรม ท่ามกลางความเป็นความตาย ที่อยู่ในแผ่นดินของข้าศึก แต่แล้วความโชคดีก็เกิดขึ้นกับพวกเขา เมื่อเขาขึ้นมาเนินเขาอีกลูกหนึ่ง เขาดีใจ ที่ได้ยินมีเสียงคนพูด แต่ก็ รู้สึกว่าตื่นเต้น เพราะว่าไม่แน่ใจว่าจะเป็นทหารไทยหรือเปล่า หรือว่ามันจะเป็นทหารลาว เพราะจากการฟังแล้ว เสียงที่ได้ยินมันเป็นเสียงภาษาลาว ทหารพรานแอว เป็นคนอีสาน ก็รู้ว่า เสียงนี้มันเสียงพูดคล้ายๆกับคนอีสาน แต่ก็ไม่แน่ใจเพราะว่ามันจะว่าลาวอีสานก็ไม่ใช่ ทหารพรานของเราก็ค่อยย่องเข้าไปอย่างระมัดระวังปืนทุกคนทั้ง3 คนก็เตรียมพร้อม ถ้าหากว่าจวนตัวจริงๆจำเป็นก็จะต้องยิงต่อสู้กัน ก็ค่อยๆเดินเข้าไปเพื่อให้มันแน่ชัดว่าเสียงที่ได้ยินนั้นมันเป็นเสียงของฝ่ายทหารลาวหรือว่าเสียงของทหารไทยกันแน่ เสียงคนคุยกันสำเนียงนี้ไอ้แอลมันจำได้ดี เมื่อเข้าไปใกล้ไอ้แอลได้ยินเสียงเขาพูดชัดเจน ทหารพรานแอลก็ดีใจนะครับแสดงความดีใจออกมา ทหารพรานแอลบอกว่า เอ้ยนี่เพื่อนเรารอดตายแล้วเว้ย เสียงคุยกันนั้นน่ะมันไม่ใช่ทหารลาวเว้ย มันเป็นเสียงของคนทางภาคเหนือเป็นพวกเชียงใหม่เชียงราย เราจำได้วะ กูเคยไปทำงานตอนที่ไปถล่มขุนสาที่จังหวัดเชียงรายอ่ะ ตอนนั้นก็มี ทหารทางภาคชาวบ้านทางภาคเหนือเนี่ยเขาจะพูดแบบนี้แหละ เขาพูดเป็นภาษาแบบนี้แหละคล้ายๆกับคนอีสานคล้ายๆกับภาษาลาวแต่มันไม่ใช่ภาษาลาวมันเป็นภาษาทางเหนือ <laughs> นะครับพูดไปแล้วก็หัวเราะกันอย่างดีใจเลยครับ ขณะที่3 คนนั้นเดินเข้าไปนะครับด้วยความดีใจ ก็เดินเข้าไป รู้แล้วว่า ตรงที่เราได้ยินเสียงอยู่ด้านหน้านั้นน่ะมันเป็นฐานของทหารพราน จากกรมทหารพรานที่37ของกองทัพภาคที่3ที่มาตั้งอยู่บนเนินเขาแห่งนี้ เขาไม่ได้เข้าตีกับเรา แต่เขารักษาฐานในรักษาพื้นที่เนินแห่งนี้ ไว้นะครับทหารพรานแอลเมื่อเจอทหารพรานชุดนั้นที่ใส่ชุดดำแล้วก็พูดการลงชงเฉงเป็นภาษาเหนือทหารพรานแอลก็ตะโกนเรียกเป็นภาษาไทยนะครับ เรียกทหารพรานกรมทพ37นั่นแหละ เฮ้ย ทหารพรานกรม37ใช่ไหม หรือว่าทหารพรานภาคเหนือใช่ไหม ไอเราทหารพรานจากค่ายปักธงชัยนะเว้ย หลงทางมาหลายวันแล้ว เราเข้าตีเนิน1428เมื่อ3วันที่แล้วเนี่ยตอนนี้เราถูกตีแตกแล้วหลงมาทางเนี้ย หัวหน้าสั่งให้ถอนตัวเราก็เลยรีบถอนตัวกันมาตอนนี้แตกมากัน3คน ไม่ได้กินข้าวกินน้ำมา3วัน3คืนแล้วเพื่อน ทหารพรานแอลตะโกนบอกทหารพรานกรมทพ36 37นะครับ ซึ่ง สาเหตุที่รู้ว่าเป็นทหารพรานกรม37ก็เพราะว่าเรา ก็ตอนก่อนที่เราไปทำงานตรงนั้นนะครับก่อนที่เราจะขึ้นตีเราก็มีการ ได้รับทราบจากหัวหน้าบอกว่าหน่วยข้างเคียงของเราน่ะอยู่เนินต่างๆแถวนี้จะมีทหารหลักนะครับหน่วยไหนบ้างมีทหารม้าหน่วยไหนบ้างแล้วก็มีทหารพรานกรม37นะครับก็ทำให้ทหารพรานแอลมั่นใจว่านี่คือทหารพรานกรม37นะครับแอลก็เดินเข้าไปซึ่งทหารพรานกรม37ก็ดีนะครับดีมากไปเจอทหารพรานค่ายปักธงชัยเขาก็บอกว่าโอ้ไม่เป็นไรเพื่อนเพื่อนเข้ามาเลยเข้ามาในฐานก่อน มากินข้าวกินน้ำกินอะไรให้อิ่มหนำสำราญก่อนแล้วพวกเราจะไป วิทยุไปบอกทางบกชค513ให้เดี๋ยวเราก็จะนำไปส่งที่บกชค513เลย ตอนนี้มากินข้าวกินน้ำกันก่อนเพื่อน ทหารพรานจากค่ายปักธงชัยทั้ง3คนเหมือนตายแล้วเกิดใหม่รอดตายอย่างปาฏิหาริย์นะครับ ไม่ได้กินข้าวมา3วัน กินต้นกล้วยกินน้ำจากต้นกล้วยกินน้ำจากเครือน้ำในป่า ท่ามกลางความเป็นความตายก็ได้หนีออกมาเจอกับทหารพรานกรม37จากกองทัพภาคที่3ก็มีการพูดคุยถามกันนะครับก็เล่าเรื่องการเข้าโจมตีให้กับกรมทหารพรานที่37ฟัง ว่าเป็นยังไงนะครับจากนั้นก็กินข้าวกินน้ำคุยกันไปโอ้ยสนุกสนาน ทำให้ทหารพรานทั้ง3คนของเราเนี่ยจากค่ายปักธงชัยนี้ มีกำลังที่จะเดินต่อเพราะว่ากินข้าวอิ่มอิ่มแปร่กันเลยนะครับตอนนั้น จากนั้นนะครับ ทางหัวหน้าเขาก็ได้วิทยุไปที่ชค513ส่วนแยกที่18ชกพรานทมิฬ แจ้งให้ทราบว่าตอนนี้ ทหารพรานจู่โจมจากค่ายปักธงชัย3นายได้หลงมา อยู่ที่กรมทพ37เดี๋ยวอีกสักครู่ก็จะนำทหารพรานทั้ง3นายนี้ไปส่งที่ชกพรานทมิฬซึ่งเป็นบก.ของทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยนั่นเองนะครับทาง ทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัย ทางหัวหน้าส่วนแยกที่18พันเอกสมชายวิษณุวงศ์ก็รับทราบนะครับ ก็ในเวลาต่อมานะครับทหารพรานจู่โจม จากค่ายปักธงชัย ก็ได้ถูกนำกลับไปที่ส่วนแยกที่18โดยทหารพรานจากกรมทพ37นั่นเองเป็นผู้นำทางเป็นผู้นำไปส่ง พอกลับไปถึงที่ ส่วนแยกที่18ทกพรานธมินแล้ว ก็ได้กลับไปสู่กองร้อยไปเข้าสู่กองร้อยของใครของมันนะครับส่วนไอ้อ้วนก็ไปที่ฐานยิงของ ค่ายปักธงชัยส่วนทหารพรานแอลกับทหารพรานบูนก็ไปที่กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่911เมื่อกลับไปถึงทหารพราน ในกองร้อย911แล้วก็มีเพื่อนๆนี่ก็ถามกันแบบ เรียกว่าอยากรู้ว่ามึงไปไหนมามึงไปยังไงมึงรอดมายังไงกูคิดว่าพวกมึงตายแล้วนะครับก็ถามกันคุยกันนะครับโดยเฉพาะจ่าจองเนี่ยจอมทะเลนของเราก็แซวนะครับ แอลกูคิดว่าเมียมึงตายกูคิดว่ามึงตายแล้วนะเนี่ย รู้ไหมว่าเนี่ยทางหน่วยเหนือของเราเนี่ย เขาจำหน่ายว่าตายหายสาบสูญไปแล้วตายในสนามรบแล้วเนี่ย ถ้าเมียมึงถ้ามึงตายจริงๆนะเมียมึงที่มึงไปแต่งไว้มาใหม่ๆนั่นน่ะ กูรู้ว่าเมียมึงสวย กูรับรองว่ากูจะเป็นคนที่ดูแลเมียมึงแทนมึงอย่างแน่นอน ก็ดีแล้วล่ะที่มึงรอดกลับมากูเลยอดเลย <laughs> พูดไปก็หัวเราะไปนะครับทหารพรานของเราก็จะหยอกล้อกันแบบนี้นะครับ ก็ไม่ได้จริงจังอะไรนะครับเป็นการหยอกล้อกันเล่น เพื่อคลายเครียดนั่นเองนะครับเพราะว่านักรบทหารพรานจู่โจมจากค่ายปักธงชัยของเราเนี่ย เราจะไม่จริงจังในบางเรื่องนะครับ เราจะหยอกล้อเล่นกันเรียกกูเรียกมึงเป็นของธรรมดานะครับ เพื่อให้ผ่อนคลายให้คลายเครียดนั่นเองเพราะว่าถ้าหากจะจริงจังเกินไป ก็อาจจะทำให้บ้าประสาทสติแตกได้นะครับอยู่ในสนามรบเนี่ยมันจะต้องมีการผ่อนคลายบางอย่างก็อย่าไปจริงจังอะไรมันมากมายนักนะครับ ก็ทหารพรานแอลก็ไม่ได้ถือสาจ่าจองหรอกนะครับจ่าจองก็พูดหยอกล้อไปอย่างนั้นนะเพื่อคลายเครียด สำหรับการรบ ที่บ้านร่มเกล้า แม้วันนั้นเราจะขึ้นโจมตีอย่างหนักหน่วงรุนแรง ก็ไม่สามารถที่จะ ยึดเนิน1428มาได้เนื่องจากว่า พื้นที่ชัยภูมิที่เราปีนขึ้นไปนั้นมันเป็นภูเขาที่สูงชันข้าศึกก็ตั้งรับแค่เขากลิ้งระเบิดหรือกลิ้งหินลงมาเฉยๆเนี่ยพวกเราก็อ่วมแล้วนะครับเพราะว่า ความชันของภูเขาที่ปีนขึ้นไปนั้น 70-75 บางแห่งถึง 80 องศา แต่แม้ว่าจะ มีความตายรออยู่ข้างหน้า เขาจะสูงจะชันจะชันแค่ไหน แม้ว่าเขาจะสูงเสียดฟ้า เมื่อทหารพรานจู่โจมจากค่ายปักธงชัยได้รับภารกิจแล้ว ทุกคนก็ต้องเดินหน้า สูงเสียดฟ้าข้าก็จะยึด บุกต่อไปตีต่อไป เพื่อภารกิจให้สำเร็จให้ได้ สำหรับวันนี้ ยุทธการการรบที่เนิน1428ยังไม่จบสิ้นแต่วันนี้ขอพักเพื่อปรับแผนยุทธการเข้าตีใหม่ครั้งต่อไป จนกว่าจะยึดเนิน1428ได้นั่นคือหน้าที่และภารกิจและปณิธานของทหารพรานจู่โจมชค513จากค่ายปักธงชัยทุกผู้ทุกนามทุกคนทุกกองร้อยครับผม